ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่ ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับอ้ายได้ไหมวันว่าชาม
สวัสดีครับผมนะนักตกปลาคุณผู้ชมทุกท่านนะผม กลับมาพบกับช่องหอยคันฟิชชิ่งแล้วครับผม มาอีกหนึ่งแต้มสวยๆครับผม มีกัดให้เห็น ย้ำอีกไม้โดนเลยครับ เหยื่อก็เป็น แอร์เกียร์ครับ แอร์เกียร์บัค ลงน้ำมีเสียงเรียกปลากัดครับผมแบบ ใช้ป๊อกๆครับผม คันก็เป็นคันใหม่ครับผม เพิ่งซื้อมาใหม่ ได้เรื่องครับผม แต่มีแต้มที่สี่ครับ แต้มที่สี่ สามแต้มไม่ได้ถ่ายเพิ่งมาถ่าย แต้มที่สี่นะครับผม หมายก็เป็นคลองครับมีขึ้นมีตัวขึ้นให้เห็นครับเดี๋ยวโดนอีกครับผม รอชมครับผมรอชม เดี๋ยวขอปลดปลาก่อนครับผม โอเคครับ เก็บปลาครับผม โอ้ย งานเข้า หลักเลยเหลือเกิน อันนี้ปล่อยครับเล็กเกิน ตาหลุดเลย
ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่ ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับอ้ายได้ไหมวันว่าชาม